大家好你好สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึง第五课กันแล้วนะคะ第五课บทที่ห้านะชื่อเรื่องว่า他正在做什么นะคะ他แปลว่าเขาใช่ไหมคะ正在แปลว่ากำลังนะคะ做แปลว่าทำนะคะ什么แปลว่าอะไรเขากำลังทำอะไรอ่ะเด็กๆลองแปลดูซิมันน่าจะเกี่ยวกับอะไรคะมันเกี่ยวกับกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันหรือว่ากิริยาที่เราได้ดำเนินไปนะอย่างเช่นกินข้าวนะคะกินคือกิริยาใช่ไหมข้าวคือกรรมใช่ไหมกินข้าวอ่ะดื่มน้ำดูหนังเล่นโทรศัพท์อะไรที่เราทำทุกวันเนี่ยที่เด็กๆทำเป็นประจำนะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องเรื่องราวเหล่านี้กันนะคะมาเรามาดูคำศัพท์กันก่อนเนาะเด็กๆเปิดหนังสือไปด้วยนะคะเราไปดูนะคะคำศัพท์ในบทเรียนกันนะคะคำที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวเราซื้อหาไฮไลท์ก่อนไฮไลท์เป็นสีอะไรดี อืม ไฮไลท์เป็นสีแดงนะคะ โอเคคำที่หนึ่งกันนะคะคำที่หนึ่งคำว่า吃นะคะ吃นะตัวพินอินตัวนี้นะคะ吃吃吃吃แปลว่ากินนะคะยกตัวอย่างเช่น吃饭吃面包อ่า吃水果นะคะอ่าต่อไปนะคำต่อไปคือคำว่าฟันนะฟัวอันฟันเสียงสี่ฟันฝันฝันฟัน吃饭吃饭รวมกันคืออะไรคะลูก吃คือกินฟันคือข้าวรวมกันคือกินข้าวนั่นเองนะคะ ต่อไปเฮอเออเฮอเสียงหนึ่งอ่านว่าเฮอนะคะเฮอเฮอแปลว่าอะไรคะลูกแปลว่าดื่มนะเฮอคือดื่มเนาะต่อไปชื่อเว่ยช่วยเสียงสามค่ะช่วยช่วยช่วยเฮอช่วยเฮอช่วยรวมกันคือดื่มน้ำแล้วดื่มอย่างอื่นได้ไหมคะเหล่าชื่อได้นะคะอย่างเช่นเฮอคาเฟ่เฮอเขอเลอนะคะอ่าต่อไปนะคำนี้อ่านว่าซีเยเซียเสียงสามค่ะเซียเสียเสียนะเสียคืออะไรเสียคือเขียนค่ะเขียนอะไรอ่ะตัวต่อไปนะจื้ออือจื้อเสียงสี่จื้อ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 เสียจื้อเสียจื้อนะเสียจื้อหมายถึงเขียนตัวอักษรหรือว่าเขียนหนังสือนะคะอ่าคำอื่นได้ไหมเสียจั่วเย่ก็ได้นะทำกันบ้านเขียนกันบ้านเสียหมิงจื้ออ่ะเขียนชื่อนะคะอ่ะคำต่อไป ตูชู ตูชูตูแปลว่าอ่านชูแปลว่าหนังสือตูชูรวมกันคืออ่านหนังสือนะคะอ่ะที่เราชื่อเสนอคำนี้เพราะว่าคำนี้นักเรียนมันเป็นภาษาพูดนะแต่ที่เราจะเห็นกันบ่อยๆคือคำว่าขั้นชูขั้นชูขั้นชูก็แปลว่าอ่านหนังสือเหมือนกันนะคะสองคำนี้ใช้แทนกันได้นะคะตูชูขั้นชูแปลว่าอ่านหนังสือเหมือนกันนะคะ อ่าเนี่ยคำว่าขั้นที่แปลว่าดูหรือว่ามองใช่ไหมคะถ้าเป็นขั้นชูก็แปลว่าอ่านหนังสือเหมือนกันนะคะอ่าคำต่อไปคำว่าเตี้ยนหยิงเตี้ยนหยิงไหนใครชอบดูเตี้ยนหยิงบ้างเหล่าชื่อเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูเตี้ยนหยิงมากเลยนะคะถ้าเด็กๆอยากจะเก่งภาษาจีนต้องไปดูเตี้ยนหยิงนะคะเป็นของประเทศจีนนะดูหนังจีนดูภาพยนตร์จีนอ่ะได้เลยนะคะเตี้ยนหยิงแปลว่าหนังหรือว่าภาพยนตร์นะคะต่อไปเด็กๆดูรูปภาพนะอ่ะดูรูปภาพเด็กน้อยคนนี้กำลัง吃饭นะคะกำลัง吃饭กำลังกินข้าวนั่นเองนะ吃饭กินข้าวออกเสียงตามเหล่าชื่อนะคะ吃饭吃饭吃饭นะคะกินข้าวอ่ะรูปต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่า喝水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 คือกินน้ำค่ะอ่ะเหล่าชื่อกำลัง喝水นะเหล่าชื่อกำลังกินน้ำนะคะอ่าดูรูปต่อไปกันนะคะรูปต่อไปคือ写字写字นะคะเขียนตัวหนังสืออยู่นะคะ写字อ่ะ写名字เขียนชื่อก็ได้นะคะ写作业เขียนการบ้านก็ได้นะคะต่อไป读书读แปลว่าอ่าน书คืออะไรคะ书คือหนังสือค่ะลูกอ่ะ读书อ่ะ读书แปลว่าอ่านหนังสือนะคะหรือว่า看书ก็ได้นะอ่ะคำต่อไปค่ะ看电影看电影แปลว่าอะไรคะดูหนังค่ะดูหนังอยู่นะ看电影นะคะอ่าเรามาทบทวนด้วยรูปภาพกันเนาะดูรูปภาพคนนี้เด็กคนนี้ทำอะไรอยู่คะกำลังทำอะไรอยู่吃饭อยู่นะคะกำลัง吃饭นะคะ吃饭นะคะโอเคต่อไปรูปต่อไปนะคะรูปต่อไปคืออะไรเอ่ย喝水喝水นะคะเขากำลัง喝水อยู่นะคะดื่มน้ำนะคะรูปต่อไปนะคะ写字นะคะ写字写字เขียนหนังสืออ่าอีกรูปหนึ่งอ่า看电影看电影ดูหนังนะคะต่อไป看书หรือว่า读书นะคะอ่านหนังสือนะ看书读书ใช้แทนกันได้นะคะต่อไปเรามาเรียนรู้นะประโยคคำถามนะที่เกี่ยวกับเรื่องที่เรากำลังเรียนอยู่ใช่ไหมคะอ่านักเรียนดูนะคำนี้อ่านว่า他正在做什么อ่า他他แปลว่าใคร他แปลว่าเขานะ正在正在คือกำลังนะคะ做做คือทำ什么什么คืออะไรถ้าเราอยากจะถามว่าเธอกำลังทำอะไรเราก็เปลี่ยนประโยคอ่ะข้างหน้านะคะประธานจากทาเป็นหนีนะคะหนีที่แปลว่าอะไรเอ่ยหนีที่แปลว่าเธอหรือว่าคุณนะคะ你正在做什么คุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะแต่ถ้าประโยคถ้าอยากจะถามเขาก็คือ他正在做什么นั่นเองนะคะอ่ะเราลองมาตอบกันสิ 他ทำอะไรอยู่นะคะ他เขาเนาะ他正在吃饭他正在吃饭เขากำลัง吃饭นะคะเขากำลังกินข้าวอยู่นั่นเองนะคะอันนี้รูปต่อไปนะคะ他正在喝水他正在喝水เขากำลังดื่มน้ำอยู่นั่นเองนะคะอีกรูปหนึ่งนะคะ รูปนี้นะ他正在读书他正在读书หรือว่า看书นะคะเขากำลังอ่านหนังสืออยู่เนาะอืมอ่ะรูปต่อไป他正在写字นะเขากำลังเขียนหนังสืออยู่นะคะ อ่ะและรูปสุดท้ายนะคะ他正在看电影他正在看电影เขากำลังดูหนังอยู่ค่ะแล้วนักเรียนล่ะคะ正在做什么你们正在做什么แล้วพวกคุณนักเรียนหนูๆล่ะกำลังทำอะไรอยู่นะคะโอเควันนี้นะคะเหล่าชื่อก็มีคำศัพท์และก็ประโยคมาสอนง่ายๆเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะเจอกันบทต่อไปค่ะ再见。